อันนี้เป็นกังหัน เพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะครับ วิธีหนึ่ง ใช้แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแบบน้ำพุ เพิ่มออกซิเจนให้น้ำเช่นเดียวกัน อันนู้นก็เป็นน้ำ ด้านขวามือนะครับ มีท่อ อันนี้ก็เป็นสปริงเกอร์ให้น้ำ เป็นปั๊มน้ำขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เราก็ใช้ สาม แผ่นอนุกรมทำงานครึ่งระบบนะ เป็น แผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สามแผงต่ออนุกรม จริงๆต้องใช้ หก แผงนะ แต่ตรงนี้ที่มี หก แผงคือเราใช้ปั๊มทั้งหมดอ่ะ สองตัว มันก็เลยมองว่าเหมือน หก แผงเต็มระบบ นี่น้ำปั๊มก็อยู่ในนี้ สองตัว สองตัวแต่มีสามท่อนะ สามท่อนี่ก็คืออีกไร่หนึ่ง นู่นหนึ่งอีกหนึ่งไร่ ไร่ติดกัน มีลวดหนามกั้น เบื้องต้นก็ประมาณนี้